สบายดีจ้าพี่น้องเบิร์สุขุสุคนจ้าสบายดี เอฟ ซี ป้าลุงสุขุสุคนมื้อนี้นางน้อยก็ได้ออกมาข้างนอกกับอีเมเด้อจ้าส่วนอีเมเพิ่นก็ลงไปทำ ลงไปทำปูนเด้อจ้าพี่น้องเพิ่นสิซื้อปูนไปและเพิ่นสิเป็นสร้างจำเป็นเองเพิ่นเด้อจ้า
ว้ายแดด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  มาซื้อปูนจ้าพี่น้องเอ้ยสิ ไปเฮ็ดอ่า ของกันน้ำอ่าในห้องของอัน นางน้อยอยู่เนาะเพราะว่ามันนี่
เขาเจ้าหนปูนขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง
เอาเป้าเดียวดอกพี่น้องเอ้ย
แม่มื้อนี้แม่เพิ่นก็
อ่าขอบใจขอบใจ
เพิ่นสิเป็นช้าง
ยังไม่ทันอันบ่เออ สิเป็นสร้างหรือสิเป็นสร้างจำเป็นแต่ว่า อ่า สิเฮ็ดได้หรือบ่ได้ก็
มาเบิ่งกันเลย
ลุ้นๆกันเนาะเพราะว่าอยู่เฮือนก็ห้องน้ำก็แม่นางใหญ่เป็นคนติดกะโหลเอง
แถมเป็นคนอิหยังนะ
เป็นคน เป็นคนบอบบางแต่ไม่ใช่เป็นคนอ่อนแอ เพราะว่า ห้องน้ำถ้าไผเบิ่งคลิปอ่า เก่าๆก็สิเห็นเนาะแม่นางใหญ่ อ่าเด็กเขาเจ้าอันนั้นเพิ่นเป็นไปบ่
อืมเขาเจ้าก็มา นางน้อยไม่ได้ลงไปได้จ้ะพี่น้องถ่ายมีแต่แบบนี้เอาแหละ
ฮะ โอ้ยสิก้อยอันนั้น เบื้องหน้ามันไหลสุดน่ะนะ เออ มาสาคนเนาะว่าสิใส่คันว่าใส่ใส่ใส่ได้นี่ ในห้ามซอย อัดดังไว้ไว้
เอามาเบิ่งอีเมเพิ่นน่ะเอ็ดกันเลยนะพี่น้อง สร้างจำเป็นอีแล้วเด้อจ้ามื้อนี้ เฮาสิอ่าอีหยังว่าเอ็ดโตเป็นเฮามันเนิ่นๆขึ้นนะพี่น้อง
ห้องน้ำนี่เพราะว่าเฮาใส่น้ำมันสิไหลในแค่นั้นแล้วมันเปื้อนด้วยอะไรนี่ฮะ เพราะว่าแต่ละห้องหันได้เฮ็ดเพราะว่าห้องนี่สร้างเพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้เด้
แม่น ตอนนี้แม่ก็กำลังสิผสมดินทรายกับปูน ใส่แต่ดินทรายกับปูนได้เนาะไม่ได้เอาอ่าอย่างนะ
อืม เอาเปิ้ใส่นะซื่อๆถูกไหม
เพิ่นกาสิโปมน้ำเซอร์บัดโปมน้ำเซอร์แล้วเพิ่นก็สิก่อยอยู่ล้อนี่ก็จัง คอยคอยตักออกมาพี่น้อง เพิ่นโคเฮาก็หกหกหนึ่งพี่น้องมื้อนี้กานางน้อยก็ได้ไปซื้อข้าวกับอีแม่เนาะข้าวกับสิเบิดเลย เห็นเขาเจ้าเริ่มเปิดแล้วเด้อจ้าตลาดพี่น้องนางน้อยก็ดีใจหลายเห็นอัน เห็น เห็นอันมีบางคนนุ่งสุดนักเรียนสงสัยไปโรงเรียนไปอ่าอันนั้นบอกกับเป็นรุ่นเอ้ยนี่แหละพี่น้อง
เมื่อวานนี้เด้อันพอตู้อัน อันพอพอยังก็ พอวง
พอพอวง
เพิ่นมาเอาเอกสาร
พอวงมาเอาไว้เพื่อแม่
มาเอาไว้อ่าเอกสารที่ ที่แม่แลนมาแต่โรงเรียนหลวงเนี่ย เพิ่นว่าเพิ่นขึ้นร่วมได้หมู่บ้าน
อ๋อ สงสัยโรงเรียนสิเปิดแล้วพี่น้องเอ้ยนางน้อยดีใจแต่นางน้อยกะชีเฮอ เอฟ ซี ลุ้นไปพร้อมๆนางน้อยว่า นางน้อยสิ พบเพลอแน่หลังจากที่ย้ายโรงเรียนเนาะพี่น้อง
อืม เปลี่ยนไปซ้ำเก่าก็ดี
แม่นบางทีว่าทางพี่มันเก่งกว่าทางคุณได้เนาะเฮากะยังมีฮู้พอเฮากะยังมีฮู้จักเขาแล้วก็ยังมีเคยเห็นนำเขาเจ้าจากเธอพี่น้อง แต่คันแม่นอยู่โรงเรียนเก่าเซอ <laughs> อันนั้นอยู่พี่น้องเฮากะพอฮู้พอเฮากะเฮ็ดนำเดียวมาหลายปีเนาะ มีฮู้ว่าปีนี้นางน้อยสิ สิได้อ่ะ สิได้คะแนนดีคืออยู่แต่พุ้นบ่ กะมาคอยลุ้นไปนำนางน้อยเด้อจ้าว่านางน้อยสิมีคะแนนดีๆคือตอนอยู่วิละมาเฮออ่ะอีเมะกับอีโพเบิ่งคือชื่นใจอยู่บ่พี่น้อง พอเบิดในเฮินกับ น้องมุกกับนางน้อยสิย้ายมาเห็นพีเลยเลยเพราะไอ้นางอยู่ทางคุณเนาะเฮาก็มีฮู้ว่าไอ้นางเพิ่นก็สิปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองบ่หรือเพิ่นสิเก่งกว่าเก่าบ่เนาะพี่น้อง <laughs>
ไปทางไหน
ตอนนี้อีเมเพิ่นกาได้เฮอนางน้อยออกไปเอาดินทรายมาเฮอเพิ่นแล้วเด้อจ้านี่นางน้อยกาออกไปเอาดินทรายมาตื้มเพิ่นเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าดินทรายน้อยไปมันก็เลยแบบเหลวๆเนาะแม่เนาะ <laughs> แห้งมิมี่ก็ค่อยๆเอ็ดเอาพี่น้องกว่าสิมันผสมเข้ากันได้กันเนาะแม่เนาะ <laughs> สู้ๆสู้ๆนี่กะอีเมเพิ่นกะตัวโลที่เพิ่นเอ็ดได้อยู่ในเฮินเพิ่นก็เอ็ดเนาะพี่น้องแนวติดกะโหลห้องน้ำนี่กะเพิ่นเป็นคนติดเองบางทีกะดอกไฟนี่เพิ่นก็ยังแปลงเองเลยพี่น้อง ถึงว่าเป็นคนบอบบางแต่กะห้ามอ่อนแอนะ คันอ่อนแอมันแบบแนวไหนวะ มันสิเป็นตัวอย่างเธอลูกมีได้นะพี่น้องแม่เพิ่นกะ โอ้แม่สุดยอดแล้ว <laughs> ยอกอีเมก่อนพี่น้องพอเฮอเพิ่นได้กำลังใจ เฮากะเป็นสร้างจำเป็นก็มีฮู้ว่าสิเอ็ดเอาเลยกะ <laughs> เอ็ดอันนี้เนาะพี่น้องเนาะเอ็ดอันนี้เดี๋ยวเฮาสิไปเอาเพลินนะแม่มาซ้อนๆๆขึ้นให้มันเป็นอ่าเพลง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 อ่ะพี่น้อง
เกี่ยง
เกียงบ่ นางน้อยก็เอิ้นตามอีเมเอิ้นนั่นแหละแต่มีฮู้ว่า บ่อนอื่นเขาสิเอิ้นเอาเลยนะพี่น้อง
เออไม่ใช่ว่าไง
บ่เอิ้นคือเดียวว่าซะ แม่เพิ่นกาสิเอ็ดแบบนี้ มื้อนี้ก็เป็นสร้างจำเป็นอีกมื้อนึงกะตัวเลือพอเอ็ดได้กะเอ็ดไว้หน่อยเนาะ เดี๋ยวเอ็ดอันนี้แล้วกะสีเข้าไปหาบน้ำแล้วกะสีเข้าไปเยี่ยมน้องเมฆอีพี่น้องไปจอบจอบเบิ่งน้องเมฆนี่เนาะ
ตอนยายาขึ้นมาแล้ว ถ้าขึ้นมา
เพราะว่าอ่า มื้อเช้านี้ยาเพิ่นมาเด้อจ้าพี่น้องยาเพิ่นมารับเอาควันหลานอีกเทื่อนึงแล้วก็ แม่นางใหญ่ก็เอ็ดอ่า รับควันหลานแล้วก็อีแม่เพิ่นก็ได้มาพักผ่อนเนาะเพิ่นก็ เพิ่นก็ sleeping พี่น้องเพิ่นนอนเว้น <laughs> ตื่นมาก็เพิ่นก็สูนนางน้อยมาเอ็ดนี่เลย เพราะว่าปะไว้โดนอ่าพื้นมันแห้งสิเปิ้นหั้นนะพี่น้อง พอน้ำไหลออกมาจากห้องน้ำกาแม่นน้ำอยู่นี่เด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นก็เลยอ่ะเอานี่มาถมใส่ซะพี่น้อง เมื่อเมื่อวานเมื่อคืนนี่ก็ได้ออกไปอ่าข้างออกไปนอกบ้านด้วยจ้าแต่ว่าไม่ได้ซื้อปูนมาเพราะฮ้านปูนยังไม่เปิด
มื้อนี้
แต่มื้อนี้ฮ้านปูนเปิดนางน้อยก็ดีใจหลายที่ได้ไปโรงเรียนแล้วพี่น้อง เมื่อใดที่นางน้อยได้ไปโรงเรียนนี่นางน้อยสีตื่นแต่เช้าๆจับกองมา จับกองมาถ่ายคลิป เอฟ ซี เบิ่งว่านางน้อยสีตื่นเต้น <laughs> อาการมันสิเป็นนั่นเลยเนาะคนสิได้ย้ายโรงเรียนมาใหม่ได้หมู่ใหม่แล้วก็ได้มาสถานที่ใหม่ๆนะพี่น้อง กาสีสวนจุดๆๆๆอันนี้แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้แล้วว้าว มันกาซีเอสแบบนี้เอาพี่น้อง มีมีมีเคยเห็นก่อสร้างแต่กา สร้างได้คือเดียวได้พี่น้อง
เพื่อนได้ใช่หยอดนี้ก็หาย
สร้างได้คือกันเด้อสิบอกให้ เพิ่นกะสีก่อเพราะมันเป็นหูเป็นห้างก่อนเนาะพี่น้อง กะอาจสิใหญ่ๆแน่เพราะเพิ่นกะกาปูนมีเป็นนะพี่น้องเพิ่นกะเทาะจืดๆๆๆบ่ได้ออกมาโอ้หลาย
ทำไมมันใหญ่อย่างนี้
<laughs> พูดเด็กๆเฮาก็มาทีบหรือทีบสบายดีป้าลุงไว้
จ้าป้าลุง
อ่าผู้สาวทางนั้นได้จ้ะโตน้อยๆหนึ่งก็คุ้มทีบรถทีบใหญ่เนาะรถทีบสีทับแอวขี้แตกเลย
ที่มือทอง
ใส่อะลาสบายดีแน่
สบายดีลุงป้า
เอามีสบายดีก็เอ้ยเลยตีหนีตีนี่ <laughs> เว้าเยอะน้องก่อนที่น้อง
สบายดีจ้าป้าลุง
ป้าถีบจนเหินเฮอดังย้อยเฮาก็ออกมาเอาน้ำเพื่อแม่เนาะนางน้อยก็เอาน้ำผลไม้ดีกว่าไปเฮอพี่น้อง เพราะว่าน้ำ น้ำเด่นกินแล้วสงสัยมีสดชื่นก็เลยเอาน้ำอันนี้มาเฮอ ฮิเห็นอีแม่เอ็ดนางน้อยก็มีแต่จับกองซอยเพลเลยไม่ได้เลย อันนี้แม่ น้ำนี่ กินจับโลดเดี๋ยวค่อยสีอะนะล้างเองเจ้า เออเพิ่นกินน้ำก่อนพี่น้อง นี่เพิ่นก็เอ็ดเป็นรูปเป็นร่างเลยเด้พี่น้อง
น้ำมันไหลออกมา มันจะบ่ไหลไปพุ่น
แม่นมันจังมีไหลออกมาทางพีเพราะว่าทางพีแม่นบอนเฮาสีนางนางอันนั้นเนาะ นางล้างผักล้างหญ้าพี่น้อง น้ำมันจังมีมีน้ำเปิ้นออกมาหั่นนะ อะไรเด้อจ้าพี่น้องวันนี้เพิ่นกะสิรูปจังถึงเนาะ คลิปนี้มีมีเพลหลายเด้อจ้า ขอบคุณป้าลุงที่อ่าอยู่รับชมรับฟังจนมาฮอดอ่านาทีนี้นะพี่น้อง <laughs> ก่อน
นาทีที่สำเร็จ
นาทีที่สำเร็จก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณป้าลุง อา อา เอฟ ซี เบิร์สุคุทุกคน ทางในประเทศและต่างประเทศทางเมืองไทย <laughs> ประเทศต่างๆ เนาะที่คอยให้กำลังใจนางน้อย รับส้มซองนางน้อยมาโดยตลอดและให้กำลังใจสนับสนุนนางน้อยตลอดเด้อจ้า คลิปนี้มีมีเพลหลายนางน้อยกับอีเมมาเป็นอ่า สร้างจำเป็นพี่น้อง ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายเมอันลา เอฟ ซี แน่ บ๊ายบาย <laughs> ลาไปก่อน